กลับมาชมกันต่อนะครับ กับการถ่ายทอดสดการแข่งขันแบดมินตันพลาเพลินทัวร์นาเมนต์ 2022 ครับ by แบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ปครับ คู่นี้จะเป็นการพบกันระหว่างทีมคุณชลาแบดมินตันนะครับ โดยที่มีนักกีฬาคือถุงเงินที่จับคู่กับบาสนะครับ จะพบกับทีมหนุ่มบีที่เป็นปริ้นนะครับที่จับคู่กับบอล ก็การแข่งขันแบดมินตันเว็บไซต์นี่นะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ มีการแข่งขันแล้วก็มีการจัดการแข่งขันเกือบทุกสัปดาห์เลย แล้วก็นักกีฬาแต่ละคนที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพ หรือรวมถึงอดีตนักกีฬาทีมชาติหรือเยาวชนทีมชาติ ก็ให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมแข่งขันในรายการแบดเว็บอย่างมากมายครับในปัจจุบันนี้ครับ เราจะเห็นว่าฝีมือการเล่นกีฬาแบดมินตันเนี่ยตั้งแต่ในคู่แรกของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ว่าน้องๆทีมชาติต้องบอกแบบนั้น เป็นการรวมตัวกันมาแข่งขันกีฬามาออกกำลังกายนะครับ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงครับ โดยที่มาซึมซับบรรยากาศในการแข่งขัน และบรรยากาศในการแข่งขันในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่เหมือนกับที่เราดูการถ่ายทอดสดการแข่งขันในระดับโลกเลย หรือว่าการแข่งขันในระดับมืออาชีพเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดหรือเป็นการบรรยายรวมถึง
ขอหน่วยปฐมพยาบาลที่สนามปิดด่วนค่ะ
การประเมินมือในการที่รับนักกีฬาเข้ามาแข่งขันในแต่ละรุ่นนะครับ
ขอหน่วยปฐมพยาบาลที่สนามปิดตอนนี้ด้วยนะคะขอบคุณ ค่ะ
แล้วตอนนี้นะผมจะบอกให้ว่า แฟนๆที่ดูแบดมินตัน ต่อให้ไม่มีการถ่ายทอดสดมาดูที่สนามจะเห็นเลยว่านักกีฬาแบดมินตันของบ้านเรา ในปัจจุบันนี้ นอกจากฝีมือแล้วนะนี่พวกนี้เข้าข่ายหมดแล้วนะเนี่ยหลายคนเลยครับอยู่ในข่ายหน้าตาดีตีแบดเก่งเลยนะโอ้โห ผมว่าถ้าบางคนเนี่ย เลิกเล่นแบดนี่ไปเป็นดาราสบายเลยครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับของการดูกีฬาในปัจจุบันนี้ครับ ทางฝั่งเสื้อสีเหลืองกับเสื้อสีส้มนี่นะครับเป็นปริ้นกับบอลนะครับ จากทีมหนุ่มบีและที่เห็นนี่ก็คือ ถุงเงินกับบาสนะครับจากกุญชลาแบดมินตันครับ เจ้าของทีมก็คือน้องโอกุญชลานะครับ อดีตหญิงคู่ทีมชาติไทยครับที่ปัจจุบันมีทีมเป็นของตัวเองครับเปิดสอนแบดมินตันอยู่เกมเริ่มครับ2-0 แล้วครับ
ขอเชิญคุณทัศนัย คุณพัชรีจากลัคกี้ทู
รับดีตรงนี้ อ้าวออกหลังหรือเปล่า ประกบหน้าแล้วกดไม่ลงนะครับล้นออกหลังไปครับลูกข้างหน้าของถุงเงิน <laughs> ดูเสียดายครับ บาสเสียดายลูกนี้กะประกบแล้วก็กดใส่ตัวของทางปริ้นเลยนะครับปริ้นนี่อาศัยหลบไวครับ
ต่อไปนะคะ เป็นการแข่งขันในประเภทมือเอสสายบนรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมค่ะ ต่อไปเป็นการแข่งขันในประเภทมือเอสสายบน
โอ้ยังเหนียว ยังเหนียวแต่เริ่มเหนียวแบบกระท่อนกระแท่นแต่ก็เป็นคะแนนจนได้ครับ
รอบน็อกเอาท์ 16 ทีมนะคะ นักกีฬาเตรียมตัวด้วยค่ะ
โอ้โห มือซ้ายนะครับเสื้อเหลืองปริ้นวีรพัฒน์ภาคจรุง เคยผ่านการแข่งขันรายการใหญ่ๆมาแล้วนะรายการในระดับประเทศก็เคยผ่านมาแล้วครับ ถ้าจะพูดถึงประสบการณ์ก็ถือว่าประสบการณ์ดีเลยครับ ลูกนี้เข้าไปแล้วจังหวะ2จะตี forehand cross แต่ว่าติดเน็ตไปครับสำหรับบอล โอ้โหยังมาเกี่ยวได้อีกครับเนี่ยแล้วยังแก้คืนไปได้ด้วยต้องมาตั้งแรลลี่กันใหม่ ยังทัน แต่ลูกนี้งัดแรงออกข้างไปครับสำหรับบอลนะครับ เล่นกันยังมีรอยยิ้มอยู่ครับต้นเกม แต่ยิ้มรู้สึกว่า <laughs> ยิ้มทำไมริมฝีปากดูซีดๆกันนะครับ
ขอเชิญคุณพัชรพล คุณนฤดมจาก New Athlete ที่โต๊ะดำเนินการค่ะ
สวยครับลูกนี้
ขอเชิญคุณพัชรพลคุณนฤดมจาก New Athlete ที่โต๊ะดำเนินการค่ะ
ตบทะลุแร็กเก็ตของ บาสไปเลยครับ
ขอเชิญคุณธีรวิทย์ คุณชุติวัฒน์จาก
ลูกมันมากักกักนิดนึงครับทำให้ปริ้นกระตุกลูกนี้ตั้งขึ้นไปแล้วก็
ที่โต๊ะดำเนินการค่ะ ขอเชิญคุณธีรวิทย์ คุณชุติวัฒน์จากบาเบียที่โต๊ะดำเนินการค่ะ
บาสเข้ามากดแบ็คแฮนด์ลงไปง่ายๆ 5-4 โอ้จะดักแต่ว่าหลุด ยังดูแล้วเนี่ยดูทั้งสองคู่ยังเล่นเหมือนระมัดระวังกันอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดเกมบุกแบบเต็มตัวหรือว่าเร่งเกมของตัวเอง งัดออกข้างไกลเลยครับ
ขอเชิญพี่โทค่ะพี่โท ขอเชิญพี่โทที่โต๊ะดำเนินการค่ะ
ลูกนี้ต้องบอกว่าพลิกข้อมือหลอกตัดเสิร์ฟได้ดีครับ 7-6 สวยครับจาก center take ขึ้นไปแล้วก็ตบเบี่ยงออกข้างทางแบ็คแฮนด์ครับ จังหวะ2หลอกครับ เล่นแค่2พอนะปริ้นเล่นแค่2พอ ไม่ต้องเลยไปถึง4นะ คะแนนคู่นี้สูสีจริงๆครับสลับกันทำคะแนนขึ้นนำ1คะแนนแล้วก็ไล่มาทันแล้วก็ทิ้งหนีห่างกันอีก เดี๋ยวดูครับว่าจะมีช่วงห่างคะแนนมากสุดกี่คะแนน สวนดี เข้าซักโอ้โหหยอดสู้เลยครับตรงนี้ทันไหม ปริ้นน่ะทันถุงเงินก็ทันแต่บอลไม่ทัน ชมภาพช้าครับ ตัดเสิร์ฟลูกนี้ติดเน็ตไป ยืนรับนิ่งๆครับจะเปลี่ยนทางครับว่าแต่ลูกนี้น้ำหนักมันขาดไว้ครับสำหรับบาส โอ้โหนี่ ใครบอกว่าไม่ชินคำว่าเวลาตีแบตแล้วก็เตือนว่านิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยให้ดูบาสครับ อันนี้นิ่งของจริง ยืนนิ่งๆเดินนิ่งๆ ตีก็ยังนิ่งๆครับ เอาพลาดครับ โอ้โห ลูกนี้จะตัดวางเปลี่ยนน้ำหนักจากท้ายคอร์ตแต่ว่ามันตั้งลอยเลยครับทำให้ถุงเงินต้องหลบเลย10เท่ากัน ว่างเลยตรงนั้นครับกลายเป็นคู่ของปริ้นกับบอลครับที่แซงขึ้นมาแล้วเข้าครึ่งเกมด้วยการนำ1คะแนนครับ 11-10
ต่อไปเป็นการแข่งขันในประเภทมือ S รอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสายบนค่ะ แมตช์ที่ 113 สนามที่ 6 คุณสัญชัย คุณวรโชติจากอินเตอร์โซน พบกับคุณยศพัฒน์ คุณนัทจากกรีนฮิล แมตช์ที่ 113 สนามที่ 6 คุณสัญชัย คุณวรโชติจากอินเตอร์โซน พบกับคุณยศพัฒน์
ชมกันต่อครับ
คุณนัทจากกรีนฮิล ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 ค่ะ กรรมการ
กำลังดูภาษากายของทางคู่นี้ครับทางบาสครับว่าไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่านะครับดูเหมือนจะขยับช้าๆ
คุณกัปตัน
แล้วก็น้ำหนักมือก็เริ่มจะขาดหายไปด้วยครับ นี่ครับแล้วก็กลายเป็นจุดโฟกัสให้ทางคู่ของปริ้นกับบอลโจมตีครับทีมหนุ่มบี โอ้โหลูกนี้ จะชักแร็กเก็ตขึ้นก็ไม่ทันตบเข้าซอกโฟได้แม่นยำเลยครับซ้ายของทางปริ้น
ขอแพทย์สนามที่สนาม 10ด้วยค่ะ ขอแพทย์สนามที่สนาม 10ด้วยค่ะ
โหนี่ต้อง ขอบคุณเลยนะ ผมต้องขออภัยเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
แมตช์ที่ 114 สนามที่ 3
เพราะว่าผมห่างหายจากแบดเว็บไปนาน นี่มีน้องๆเขาส่งข้อความเข้ามาเลยนะเขาบอกว่า คุณภูกิจเฮียน้ำ
คุณอาทิตย์ คุณวีรยุทธ์จากแมตช์สตอบางแสน
คุณเรียกผิดครับ เสื้อดำนี่คือบาสนะครับ
พบกับคุณศักดิ์สิทธิ์
เสื้อขาวคือถุงเงินครับโอ้ผมเรียกผิดมาทั้งเกมเลยนะ
คุณทัชชัยจากนิวเวย์แบดมินตัน
โอ้ต้องขออภัยจริงๆครับ
แมตช์ที่ 114 สนามที่ 3
ต้องขอขอบคุณนะและนี่ก็คือเสน่ห์ของ
คุณอาทิตย์ คุณวีรยุทธ์จากแมตช์สตอบางแสนพบกับคุณศักดิ์สิทธิ์
แบดเว็บครับโอ้หาข้อแก้ตัวไปก่อน
คุณทัชชัยจากนิวเวย์แบดมินตัน ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 ค่ะ
ยังมีรอยยิ้มกันอยู่นะครับทางฝั่งคู่นี้เพราะว่ายังนำอยู่
กรรมการ คุณโปร แมตช์ที่ 115 สนามที่ 4
เข้ามาแล้วจะเปลี่ยนน้ำหนักครับลูกนี้คราวนี้ถูกคนละคราวนี้เป็นถุงเงินครับที่เข้ามาแล้วพยายามจะ
คุณอลิสคุณจิรนันท์จากคู่แข่ง พบกับคุณนพรัตน์คุณวิสาขาจากทีมนี้ดีแมตป่า
ปั่นแบ็คแฮนด์แต่ว่าลูกมันก็ไม่ข้ามครับ
แมตช์ที่ 115 สนามที่
จะตัดเสิร์ฟสวยหักข้อมือลูกนี้เป็นคะแนนครับ
4 คุณอลิส คุณจิรนันท์จากคู่แข่ง
ดูจากภาษากายแล้วผมว่าเหนื่อยครับแล้วก็เหนื่อยพอๆกันทั้ง4 คน
พบกับคุณนพรัตน์ คุณวิสาขาจากทีมนี้ดีแมตป่า ลงทำการแข่งขันในสนามที่
เอา มีลื่นนิดนึงครับ
4 ค่ะ กรรมการคุณป่า
ไล่ขึ้นมาเป็น 14-15 แล้วครับ อ้าวตัดเสิร์ฟเสียติดต่อกันเลยครับคะแนนของบอลที่ทำเสีย
แมตช์ที่ 116
เป็น 15 เท่ากัน
สนามที่ 9
เอ๊ะ
คุณภูสิทธิ์ คุณมานิตจากไอมอน
โอ้โหเดี๋ยวนะ ผมว่า
พบกับคุณธนากฤษ
ตอนนี้ถุงเงินกำลังงงตัวเองว่า
คุณยุทธพงศ์จากอินฟินิตี้หทัยราษฎร์ 39 แมตช์ที่
ผมเป็นมือเสิร์ฟหรือเปล่าเสิร์ฟได้3คะแนนติดเลยครับ
120 ขอโทษค่ะ
แล้วดูเรียบร้อยทำคะแนนอีกแล้ว
แมตช์ที่ 116 สนามที่
ลูกนี้ยับใส่หลังของทางปริ้นวีรภาพเลยวีรพัฒน์ไปเลย
9 คุณภูสิทธิ์คุณมานิตจากไอมอน พบกับคุณธนากฤษ คุณยุทธพงศ์จากอินฟินิตี้หทัยราษฎร์ 39 ลงทำการแข่งขันในสนามที่
ดูสิครับคะแนนกลายเป็นทางฝั่งถุงเงินกับบาสมาขึ้นนำเฉยเลยครับ
9 กรรมการ คุณเหม
16-17 นะครับ อ้าวสั้นครับลูกนี้ลูกเสิร์ฟของบาส
แมตช์ที่ 117 สนามที่ 12 คุณอาอานนท์
ยังไง
คุณมนทนจากรีแลกหมิงเหมยไทยแลนด์
เห็นทางบาสชูมือว่าออกนะครับ เป็นคะแนนของทางฝั่งคู่ของถุงเงินกับบาสครับ
แมตช์ที่ 117 สนามที่ 12 คุณอาอานนท์
จังหวะ2ของปริ้นครับที่กระตุกไปท้ายคอร์ต
คุณมนทนจากรีแลกหมิงเหมยไทยแลนด์ พบกับคุณวรุษ คุณธรณินจากไบโอเจนเอ็กซ์ ลงทำการแข่งขันในสนามที่
18-19
12 กรรมการคุณแขก
ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับน้องที่เขาส่งข้อมูลเข้ามาให้ผมว่าผมเรียกชื่อผิด โอ้โหห่างหายแบตเว็บไปนาน ตีมาตั้งนาน เพิ่งจะเห็นรอยยิ้มของทางฝั่งคู่นี้นะครับ ถุงเงินกับบาส ปิดเลยไหม ยังปิดไม่ได้
นักกีฬามือทีลบที่มาถึงสนามแล้วนะคะ
19-20 ครับไม่มีดิวนะครับ
ให้เตรียมตัวยืดเส้นยืดสายรอได้เลยนะคะ นักกีฬาทีลบ
<laughs> ผมบอกแล้วว่าใครมีเบอร์ service judge ช่วยส่งมาให้ผมหน่อย ลงครับ โอ้โห <laughs> อุตส่าห์ไล่มาทัน เกมแรกเป็นของทางฝั่งถุงเงินกับบาสก่อนนะครับ
แมตช์ที่ 118 สนามที่ 11 คุณณัฐพงศ์
21-20
คุณธรรมจักรจากนิวเวย์และเอ็นหยอง พบกับคุณณชานนท์ คุณวีรพงษ์จากแบร์ซิตี้ แมตช์ที่ 118 สนามที่ 11 คุณณัฐพงศ์ คุณธรรมจักรจากนิวเวย์และเอ็นหยอง พบกับคุณณชานนท์ คุณวีรพลจากแบร์ซิตี้ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 11 ค่ะ กรรมการคุณโค้ก นักกีฬามือทีลบทุกท่านที่มาถึงสนามแล้วนะคะ ให้ไปรายงานตัวที่โต๊ะพยาบาลด้านนอกนะคะ ท่านใดส่ง ATK แล้วแสดงผลให้กับเจ้าหน้าที่พยาบาลด้านนอก ส่วนใครที่ยังไม่ได้ ตรวจไม่มีผลนะคะ ให้ซื้อ ตัว ATK ในราคา 80 บาทค่ะ นักกีฬาทีลบทุกท่านนะคะเชิญออกไปด้านนอกเพื่อไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่พยาบาลค่ะ
ชมกันต่อในเกมที่ 2 ครับ คะแนนแรกเป็นของทางฝั่งของปริ้นกับบอลครับ จะรับตรงนี้แต่ว่าไม่โดนแร็กเก็ตครับ ถุงเงินสวิงแร็กเก็ตพลาดไป เนี่ยครับเริ่มต้นเกมก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นสไตล์ของเขาหรือเปล่าก็จะไปเรื่อยๆก่อนนะครับทางฝั่งคู่ของถุงเงินกับบาส โอ้โห แต่เข้าไปแล้วจะแก้ไขแบ็คแฮนด์หน้าเน็ตลูกนี้แต่ทำยังไม่ค่อยดีครับสำหรับบาสนะครับ บาสนี่ก็ ผมได้ข้อมูลมาว่าเป็นอดีตคู่ของสุภักดิ์จอมเกาะด้วยนะครับน้องบาสเสื้อสีดำที่คาดศีรษะ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาดในการเรียกชื่อไปก่อนหน้านี้ที่สลับกันระหว่างบาสกับถุงเงิน อยู่ไหมสามไม้ <laughs> โอ้โหดีครับ ฝืนตรงมา2ลูกแล้วก็ช็อตนี้เบี่ยงแบ็คแฮนด์หนีไปครับ เป็น5-3ครับคู่ปริ้นกับบอลนำ2คะแนน ดูเหมือนแผ่วๆไปอีกแล้วนะครับทางฝั่งคู่ของ บาสกับถุงเงิน6-3แล้วครับ ตัดเสิร์ฟลูกนี้ก็ติดเน็ตไปอีก
แมตช์ที่ 119 สนามที่ 10 ประเภทมือและสายบอลรอบรอง 16 ทีม คุณอุจจารา คุณสาตาจากวังลูกเจี๊ยบ พบกับคุณธีรเกียรติ คุณณัฐพลจากกล้วยหอมอ่าวพยูน
ยังรับขึ้นมาได้ หลอกตัดลูกนี้อยู่นิ่งๆเลยครับ
แมตช์ที่ 119 สนามที่ 10
โอ้โห
คุณอุจจาราคุณสาตาจากวังลูกเจี๊ยบ
ทั้งถุงเงินแล้วก็ทั้งบาสนึกว่าลูกนี้ ทางปริ้นจะใส่หนักครับแต่ว่าเป็นหลอกหยุดครับ
พบกับคุณธีรเกียรติ ณัฐพลจากกล้วยหอมอ่าวพยูน
แหมแล้วซ้ายด้วยนะ เบิกขึ้นไปนี่
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 10 ค่ะ
ปริ้นนี่ถ้าขาวกว่านี้หน่อยนี่อาจจะเป็นวัตานาเบะ
กรรมการ คุณทีฮะ
สวยครับลูกนี้
นักกีฬาในประเภทมือทีลบ
ถือว่าเข้าหน้าได้เร็วเลยครับสำหรับบาส
ให้เตรียมตัวใส่รองเท้า
เข้าชาร์จ backhand cross
และยืดเส้นยืดสายได้เลยนะคะ
ชมภาพช้าครับ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือทีลบ
อ่านเกมได้ดี โอ้โห จะหลอกพลิกหน้าไม้ลูกนี้ครับแต่มันไม่โดนลูกเป็นคู่ของปริ้นกับบอลครับที่นำอยู่ในช่วงครึ่งเกมที่2ครับ ชมกันต่อนะครับ ผมชอบลีลาการตีของถุงเงินขึ้นเรื่อยๆแล้ว เป็นแบบนิ่งๆค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดครับ โอ้โหเสียต่อเนื่องเลยครับทำคะแนนเสียติดต่อกันแล้วครับทางฝั่งคู่ของบาสกับถุงเงินนะครับโดนนำห่างอยู่ถึง8คะแนนแล้วครับตอนนี้ เนี่ยครับแล้วตีเหมือนภาษากายเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าหมดแรงหรือเปล่านะครับ
แมตช์ที่ 120 สนามที่ 5 คุณวิจิตรา คุณธนพัฒน์จาก PKI
ไม่ขยับเลยครับ
พบกับคุณวริศราคุณจิรายุจาก Exit
ตัวไม่ขยับแต่คะแนนขยับครับตอนนี้ 16-6 แล้วครับ
แมตช์ที่ 120 สนามที่ 5 คุณวิจิตรา คุณธนพัฒน์จาก PKI พบกับคุณวริศรา คุณจิรายุจาก Exit ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 5 ค่ะ กรรมการคุณป๋อมแปม
โอ้โหลูกนี้ โอ้โหนี่ถ้ามี shot of the day นี่ชมภาพช้าเลยครับจะหลอกครับโดดขึ้นไปจ้าเอ เต็มเต็ม อ้าวได้คะแนนสวยๆมาแล้วมาเสิร์ฟพลาดครับลูกนี้
ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือทีลบรอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 1 ขอต้อนรับนักกีฬาในประเภทมือ P- ทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพาเพลินแบดมินตันทัวร์นาเมนต์ by แบดแบร์ และทีมดำเนินรายการ KTC Organizer มีหน้าที่รันแมตช์รันคะแนนให้กับนักกีฬาทุกท่าน ขอแจ้งกติกาการแข่งขันสำหรับนักกีฬาในประเภทมือ P-
โอ้ด้วยคะแนนที่ห่างเยอะด้วยครับ
ในรอบแบ่งกลุ่ม
ทำให้คู่ของทางปริ้นกับบอล
จะทำการแข่งขันแบบ 21 แต้ม
จากทีมหนุ่มบีนี่เล่นสบายๆเลยครับ
2 เซตไม่มีหยุด ในรอบแบ่งกลุ่ม
เพราะช่วงห่างคะแนนมันเยอะเหลือเกิน
จะทำการแข่งขันแบบ 21 แต้ม
ทางฝั่งคู่ของถุงเงินกับบาสดูเหมือนจะ
2 เซตไม่มีหยุดค่ะ
แรงมันจะลดลงไปนะครับโดยเฉพาะ
และไม่อนุญาตให้เสิร์ฟสูงด้วยแบ็คแฮนด์นะคะ
ถุงเงินด้วย
ไม่อนุญาตให้เสิร์ฟสูงด้วยแบ็คแฮนด์ ขอให้นักกีฬาทุกท่านรักษาสิทธิ์ของตนเอง ด้วยการตรวจสอบผลคะแนนของตัวท่านเอง จากกรรมการผู้ตัดสินท่านในสนามทุกครั้ง เมื่อกรรมการลงคะแนนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักกีฬาตรวจทานผลคะแนนของตนเองให้ถูกต้อง พร้อมกับเซ็นชื่อรับรองผลคะแนนในใบสกอร์ นักกีฬาสามารถตรวจสอบผลคะแนนในระบบออนไลน์
โอ้โหหลอกตรงนี้แต่ยังทันครับถุงเงิน
ด้วยการสแกน QR Code ที่ติดอยู่บริเวณโต๊ะดำเนินการ บริเวณทางเข้าออกประตูนะคะ และในลิงก์ตารางเวลาได้ค่ะ
หลอกตัดสวยแต่ยังทันครับบอล
ขอให้นักกีฬาในประเภทมือพีลบ
วางไว้บาสเข้ามาเลี้ยวลูกนี้แต่ว่าทาง
เตรียมตัวลงทำการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ
ปริ้นก็ทันเหมือนกัน ซ้ำหน้าเน็ตลูกนี้ไม่เหลือครับ
ส่วนนักกีฬามือ F
มาจากไม้แรกที่ถุงเงินตบไปดีก่อนนะครับ
สายล่าง ที่จะทำการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์8ทีม ก็ให้เตรียมตัวไปด้วยนะคะ
เอาแล้วเสิร์ฟพลาดครับเสิร์ฟติดเน็ตไปเองครับทางฝั่งของบาส อยู่เลย ลูกนี้เทคขึ้นไปตบครอสใส่ทางถุงเงินครับ20-10ครับ อ้าวตัดเสิร์ฟไปทดเน็ตทำให้ทางปริ้นเสียจังหวะ ยังปิดเกมไม่ได้ครับทางฝั่งปริ้นกับบอล
ขอเชิญคุณฟาเบียน คุณแคโรลีนจากแบดโซน คุณชัชยา
แล้วถุงเงินก็พลาดครับ
คุณชราพรจากโอเวอร์เฮด
เป็นคู่ของปริ้นกับบอลครับที่มาทำ
เตรียมอุปกรณ์และยืนรอที่บริเวณด้านหน้าโต๊ะดำเนินการก่อนนะคะ
คะแนนเอาชนะได้ในเกมที่ 2นะครับเพราะฉะนั้นก็คู่นี้ได้ไปคนละ1เกมครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันในคู่ต่อไปครับ